ทุจาแน่ลูกทูจ้าทูจ้างามๆก่อนไหมสวัสดีเด้อป่าลุงเอฟซีก็ถกท่านนะยินดีต้อนรับกับชุดส้มกับจายเด้อมาเลยมาเลยย่าได้สีนอนบัดมาหน่อยเลยพอพอจ้ะยาเห็ดสายมันเพื่อยลูกสีดึงลงมามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย พอบุนอนเน่ยพอบุนอนเน่มาไมเาไเอานพ่ผชนนะวันนี้นะเออมือนะเอะอย่าอมเกิบลูกม่ม่โอ้สาจะขาดตัวเซตตัวนึงนั่นนะจะลืนจ้ไปบ่ อ๋อไปจุกเงินแมวมาอย่างนะบูลินลูกไม่ไหมมะแม่ขอไปะฮะแม่ขอม,มขอันจิกาดเฮดลูกเฮดมาน้าแม่ไปจุกเอาในเซนี่ไปให้พอ้พอ,อพอ้อคอนะได้ปะคอยมือเลยนั่นไงมา อไหให้พอไปดูไปเงินอ่ะไปโบพอไม่ได้อยากได้บีอะไรได่้คขอขขอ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 ชิพันหนึ่งกะนหนึ่งมื่นกีบนี่น่ะนมีพมเอามีมเอาบีให้พอได้ดุมีผมมบีบีบมีได้ไหมมีได้ไหมพอก้มให้บีนะบีด Bao mẹ chị chọn. Sì, bì chân xì, Nè nè xì. Hệ xì, hệ trắng xì. Nê, trắng xì. Ow, luôn hẹn đô. nè Bì luôn, bì luôn. Bì luôn, bì nè Bì luôn, bì Bì luôn, Bì bì เขาจเจ๊บเยอเอปเ๊ปล่ายไหนีเง,งามเนี่ยลกูกคือบ่บีเหแล้วเจ็บเจยอ้ไปน้ำพอบุญมันมือ,อมพี่น้องเลยเท้าคํำวันนี้เนะหากระมาหอดเฮือนอําน้าอับน้อยหาก,กระแล้ว เก็บเศษตะกร้าไม่ลูกมันหกนะเก็บแบบปลูกไปมึงไหนมันจะคล้องดิ่มเหี่ยวอยู่เงะอยู่เก็บปลูกไปเก็บใส่เลยนี่นี่เก็บใส่เก็บเศษตะกร้าเก็บเก็บเก็บไหมอื้ม

เบองไว้ซีบีผมเองอุ้ยคิดได้ไหนี่คิดได้ไหนี่ <c oughs> เบิเออมีผมมาลงป๊ะกระผักล้านนี่ได้ยังนี่คือยังนี่หน้าป้อมแท้นี่อุ้ยอุ้ยหน้าคือป้อมแท้นี่อ้ นี่อ่ะนี่ๆตรงนี้บังหนุบะบังแม่ศิบีผมงามงามบีผมงามงามเลยคือบีผมงามงามคนงามงาม นี่เคนงามๆตุ่งบีผมงามๆใช้นิบหัวลูกเออทุจากันทุจากันทุจายงามๆกัน,กนไหมทุจาเห็นอะไรลูกทุจานะแม่ยิงจันบา้นาถูกก่อนลูกเห็นอะไรทุจานะเอางามๆในตีเห็ดกะ เซตบานนี่ถือกระบองไปหาพ่อบุญนะบานนี่เปาะลอยแท่บาะนี่เปาะอีพ่อตะแท่บาะนี่ใช่หรอเออตกระลูกโต้กระลังมาหันหลังมาหันหลังมาหัรหลังลงมาเฮียยงนะเฮียยงนะเฮียงอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่งอยู่ดีนั่งอยู่ดีนั่งอยู่ดีให้เสียแล้วนะ คือนางย่อแน่นั่นต้นออกนะฮะเฮ้ยมาแม่คอในเป็ดหนะมาแม่คอดิดน้ำเนี่ยเป็ดคอเนี่ยกวัาปั่นแม่จ่อยอยู่บ่คอนี้คอนี้คอเนี่ยหรอคอนี่ยคอเนี่ยกวัามาไหมอ่ะ ใช่เลยมึงมันล่มเนอนี่เก็บใส่หรอวะพี่สิเก็บออกมา,มา เขี่ยหายปลาลุงนมื่อไหเขียวนะเขียวอีละป,ปรุงไงได้ปลาลุงเอย้ยหากระโพเล็มหนึง่งพี่น้องไงเนาะเล็บช่องกำลังเบ่งหากระโพนิดหนึ่งวายเห็นอย่ง มาเชียโอมเกออีหล่าไปใช้โมนี่บอกปลาลุงโนบุญบุญบอเออไปบุญบุญบอกปลาลุงได้ไหมวฆษนาไปบุญบุญบริหอรบริษถ่า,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 ายมันขี้พี่น้องเอ้ยวาษนาดื้ออยู่ในรถกระเมาเลยบุบบุบโย่ไปสี่เกมเห,หรอขนนาดนี้วาสนา เก็บใส่ตะกร้านี่เก็บใส่สิเก็บใส่สินี่นี่เก็บนี่เก็บสิเก็บข้าวนี่เก็บข้าวนี่นี่เก็บใส่รูปเก็บใส่นี่เก็บรูปเฮ่อะบีบีมีผมอีหล่าฮะมีพรมอีหล่ารูปเบิ้งแม่สิช้อนเอาจับนี่บีสิบีสิบีสิได้บีสิได้บีสิไดรลูปนี่ Hôm ngâm ngâm này. Bì đó mẹ Bơ mẹ xì bì hài này Đáng này cả <laughs> Chị nhẹ hù cho đấy à Ướp

พกเนี่ยและผักล้านตัดว่าผมมานี่ลเดตัดผมหมาป่ะชิโนนง่ายยี่บ้อโอ้ยชิโนนง่ายย<อ>ี่บ้อเออเนี้ยๆไปผมนี่เออเจ้ามาทางหัวคนหัวป้อมคนหัวป้อมนอนเบ้นอ่ะนี่ นอนเบนหัวป้อมมันนี่มาแล้วมันอ่อนดีอ,อ่อ,อนๆมีคักมียังนะคีอกองก้นใช่กันนะตีแม่กูตีพ่อเราผูไอ้ยตียละวอีพ,อพ่อผู้ตีไปแล้พ่อสิล่ะห้องไหมพอ่พอเฮ้ยอห้องไหม เงี่ยเงี้ยเงี้ยเลยป้าไปเอาไปไปเอ้ยไปพอรถเจ้าน่ะมีแต่หมดลายดิแม่ี้คบกันจนเป็นตืดปะเลยฮัลโหลฮัลโหลหาตู้เลยเด้อ ฮัลโหลตูเต้นเอ้ยตูเตี้ยเอ้ยเป็นยังไงเชาแล้วบไข่น่ะจับไปฮัลโหลหาตู้ไป้เฮ้ฮัลโหลฮัลโหลตู้เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมหล่นไหมเนอะเห็นยังนอนบมดเสียงมาเฮ้า

Satu ti Satu asan dia Hei Satu asan dia ni Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để เอมะแม่เราไปชิบวนกับพอแล้วพอเราปิดเบอรล้ว้างคดข้นุยนี่ใครทุยอี่ม้างลูกบอรหาแล้วล้เอาลูกหาแล้วล้นีดหาแ้ว้นหยเท่นเท่งนึหายเท่นิงตึเท อะเมลอนเมลอนเนอะเมลอนเมลอนเมลอนเลยให้เลยฮะไอตูนฮาไอตูนอ่ะทั้งหาทั้งฮอนไอตูนนี่โอ้ตัว่วงนี้เหยีบขากัดกันดีเลยเบิ่งตีกันเป๊ะเป๊ะมาตีกันไปชนกันเลยกำลังจำช่วงนี้นะชนอย่างเฮี้บเบิดอ่ะทุจ่าแม่์เนทุ่ยจ่าแม่์เนทุ่ยจ่ากันทุจ่ากัน มึงด้พอบุญทุจ้าเลยนะ่ะยังไม่เลยทุจ้าเลยมน,นีนาะงบนหารักเลยทุจ้าสวัสดีค่ะเห็นอะไรดึเล่อืออือมูหยากฉ่ไปใช่ไมอือหูยู่สิไปใช่ไะอือทุจาไหมทุจาไหมูกทุทุจ้า bawa me bu umnuh bawa thuca. Hah? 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 ปู่ตายพ่อบุญเนาเฮ็ดปู่ตายพ่อบุญนาเฮ็ดปู่ตายปู่ตายบนเฮ็ดเฮ็ดปู่ตายปู่ตายกอตะก้นให้มูลมนีนอนแหแน่นปปาละฮอเด้อปปาลับแล้วเจ้าก็ไปลับไปไปแล้วไปจะเอเด้อกจะเอเด้จะเอ ค่อยๆในเห็ดนะเจ็บนะบัวเจะเอ๋แล้วบอลเอาไปนอนบอลเจ้าจ้ะนอนบอนเจ้าไว้จ้ะไปเมกัสซิโน่นนี่ไปนอนบอลเจ้าเหรอไหมไปนอนบอลเจ้าไหมอะไรแม่นอนบอลเจ้าพูน เมลอนเมลอนเมลอนเลยไก่บักจจนเหตุใดแกบักจจนไก่บักจจนมันปุ๊กให้ดุเตสสาสีดุกกระลุกเด้อชีดุกกระลุกเด้อ <c oughs> ไก่ งัวแพ่กกริ่งกริงอยู่มัวดูดองกิ้งเข่ากับเจ้าแล้วจ้ะพอจะได้ยินน้ำข่อยอยู่ปะเขี่ยมะกริ่งเด็กจริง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 นี่ว่ามะกริ่งให้โทรศัพท์ได้หมบ้าโอ้ยเจ็บได้กันยันเอายันเอานี่ นั่นนั่นนั่นานั่นเมนกี่ข้าอยู่พอกว่าจะสชมกากแค่แค่นบะบอลไปไปไปลงลงหลันลางลงลงหลันลางลง,งเบาข้างหน้าลงเด้อกินแม่มบอ พี่มาหพองะพี่เปิดนี่มาพี่แม่จะเปิดให้ไวใช่ไหมอะแม,ม่จะเปิดให้อะไรมะสีดงเฮ้ยเฮ้ย

อามา่น้ำนะอามา่แม่จอยสิกินเนี่ยแม่แม่จอยอยากกินน้ำเด้ได้ย้อนอยู่บ่าอาน้าไม่แม่กินแนอะอาแม่แม่แม,ม,ม่สิกินเนี่ยมะมาเลยม,มาเลย

ได้พอบุญเมื no ่อย่าแล้วปลาดิเงาเนี่ยนี่นะปวัดมือกับปลดิเงาเวอร์นี่นี่นะพี่ปลาปลาอยู่ข้างหลังเจ้าพี่มาชี้ห้องปลาปลาปลาเยู่พวก kẹo yang nè yang nè, yang này này nè, mày mày yang na yang na tiêu, na nè, na yang na nè, cứ yang mày mày na nè, na yang cái yang na nhọn na เพราะว่ามันเปิดไหนเนี่มะชาเป็ดกินติ๊กต๊อกเหมะไก่บักโจนนะเตรียมเต้นบอเตรียมเต้นบอดูไก่บักโจนพลุกให้มันลุกได้เศร้าสีลุกกะลูกเลย นี่นี่นี่ไห้นี่ไห้นี่ให้นี่โหโหเต้นนะพูดนะเต้นนะพูดเต้นนะแม่เต้นนะแม่เต้นนะแม่เออไก่บักจูนน่ะอะเต้นหน่อยไหมโหเห็นบ่กคนน้อยเต้นนะเต้นเอ้าเอ้าเอ้าเอากองก้นใชยังนะพวกเนียยันโทรศัพท์แม่เลยนะเคิื่อนเบาดิ่นจริงจังนะ Sí A à, tên chôn mà tên, tên mày mà à, tên tên tên, khuyến, tên ít đi bà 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 tên bà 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 à bà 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 tên, bà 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 bà

โอเคจ้าเนาะแม่พี่น้องก็ไป้าจอยกับิอคอจบคลิปเพียงสามีก่อนเด้อเนาะขอบุญอขอบคุณอะารัเด้อป้าลุงที่เขามารอหลับส้มคลิปน้องวัสนาเด้อป้าลุงเอ้เนาะขอบุญขอบคุณอะารเลยที่บุกกดข้ามโฆษณาของป้าจอยตลอดมาเด้อแม่พี่น้องเลยเลยเนาะจิ่ีกับจิขอจบเพียงสานีก่อนไปแล้วกลับก,กันมาสบายดี